ต่อมานะครับเรามาพูดคุยกันต่อ ใน หนังสือวเจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอนุมัติยกเว้นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งเป็นหนังสือจากคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ ใน คลิปนี้เนี่ยเรามาต่อกันในเรื่องของการจัดจ้างก่อสร้าง การจัดจ้างก่อสร้างตามเอกสารแนบท้ายหนังสือฉบับนี้เนี่ยนะครับ วิธีการเนี่ยในข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้าง นะครับในข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยหน่วยงานของรัฐต้องกำหนดรายละเอียดในแบบรูปรายงาน รายการงานก่อสร้างและกำหนดให้คู่สัญญาเนี่ยจะต้องใช้พัสดุประเภทวัสดุหรือครุภัณฑ์ที่จะใช้ในงานก่อสร้าง นะครับเป็นพัสดุที่ผลิตภายในประเทศโดยต้องใช้ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของมูลค่าพัสดุที่จะใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมดตามสัญญานะครับอันนี้จะต้องกำหนดรายละเอียดในแบบรูปรายการงานก่อสร้างนะครับว่าจะต้องใช้ พัสดุ ที่ผลิตในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับ วรรคต่อมาเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาการใช้เหล็กในงานก่อสร้างก่อน โดยหน่วยงานของรัฐต้องกำหนดรายละเอียดในแบบรูปรายการงานก่อสร้างให้คู่สัญญาต้องใช้เหล็กที่ผลิตภายในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของปริมาณเหล็กที่ต้องใช้ทั้งหมดตามสัญญานะครับนี่ในข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ต่อมาเนี่ยการจัดทำแบบรูปรายการงานก่อสร้างในข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสอง กรณีเมื่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยได้จัดทำใบแจ้งปริมาณงานและราคาและใบบัญชีรายการก่อสร้างแล้วเนี่ยทราบว่าพัสดุที่จะใช้ในโครงการก่อสร้างนั้น มีผลิตภายในประเทศ แต่หน่วยงานของรัฐจะไม่ใช้พัสดุที่ผลิตในประเทศ นะครับ หรือจะใช้หรือใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศไม่ครบร้อยละหกสิบ นะครับอันนี้หมายถึงว่า กรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ย ทราบว่า พัสดุที่จะใช้นั้นมี แต่ว่าหน่วยงานจะไม่ใช้ที่ผลิตในประเทศ หรือจะใช้ที่ผลิตในประเทศเนี่ยจะใช้ไม่ครบร้อยละหกสิบ หากกรณีเป็นดังต่อไปนี้วงเล็บหนึ่ง กรณีที่ราคาพัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศมีราคาต่อหน่วยไม่เกินสองล้านบาท จะต้องเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่ออนุมัติก่อนนะครับ หรือวงเล็บสองเนี่ยเป็นกรณีที่ราคาพัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศมีราคาต่อหน่วยรายการใดรายการหนึ่งเกินสองล้าน ก็ให้เสนอผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นเพื่อขออนุมัติก่อนนะครับ คือถ้าราคาต่อหน่วยไม่เกินสองล้านเนี่ยเสนอหัวหน้าหน่วยงานของของตนเองนะครับ แต่ว่าถ้า ราคาต่อหน่วยรายการใดรายการหนึ่งเกินสองล้านให้เสนอผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นเพื่อขออนุมัติก่อน นะครับ นี่กรณี หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็คือ อ่าในเรื่องของ หน่วยงานเนี่ยจัดทำใบแจ้งปริมาณงานและราคาบัญชีรายการก่อสร้างและทราบว่าพัสดุเนี่ยมีผลิตในประเทศจะแต่ว่าจะไม่ใช้หรือจะใช้ไม่ครบร้อยละหกสิบนะครับ ต่อมาในข้อ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ย ก็คือกรณีดังต่อไปนี้เนี่ยไม่ต้องขออนุมัติ หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับ หรือผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นขออนุมัติแต่อย่างใดไม่ต้องขออนุมัตินะครับในกรณีข้อกรณีที่สามนี้นะครับ โดยหน่วยงานของรัฐสามารถกำหนดแบบรูปรายการงานก่อสร้างได้ตามความต้องการเลย นะครับ ก็จะมีสองกรณีนะครับ วงเล็บหนึ่งก็คือกรณีที่หน่วยงานของรัฐทราบตั้งแต่ต้น ว่าโครงการก่อสร้างนั้นเนี่ยต้องใช้พัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศ และพัสดุดังกล่าวนั้นไม่มีผลิตในประเทศ นะครับก็หมายถึงว่าทราบตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าไม่มีผลิต ทราบตั้งแต่ต้นว่าโครงการนั้นเนี่ยต้องใช้ พัสดุที่นำเข้า และก็ไม่มีผลิตในประเทศ ซึ่งทำให้อัตราการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศนั้นน้อยกว่าร้อยละหกสิบของมูลค่าพัสดุที่จะใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมดตามสัญญา นะครับนี่กรณีแรกนะครับ กรณีที่สองวงเล็บสองเนี่ย เมื่อหน่วยงานของรัฐได้จัดทำใบแจ้งปริมาณงานและราคา และใบบัญชีรายการก่อสร้างแล้วเนี่ยทราบว่าโครงการก่อสร้างนั้นต้องใช้พัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศ และพัสดุดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่มีผลิตภายในประเทศซึ่งทำให้อัตราการใช้พัสดุที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยน้อยกว่าร้อยละหกสิบของมูลค่าพัสดุที่จะใช้ในงานก่อสร้างทั้งหมดตามสัญญา นะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเมื่อหน่วยงานของรัฐจัดทำใบแจ้งปริมาณงานและราคา ใบบัญชีรายการแล้วเนี่ยทราบว่าโครงการนั้นต้องใช้พัสดุที่นำเข้าจากต่างประเทศ นะครับ และพัสดุไม่มีผลิตในประเทศ นะครับ ตรงนี้ก็คือจะส่งผลให้การใช้พัสดุที่ผลิตในประเทศน้อยกว่าร้อยละหกสิบ ของมูลค่าของงานก่อสร้างทั้งหมดตามสัญญานะครับ นี่เป็นในกรณีที่สามก็คือกรณี วงเล็บหนึ่งและสองนี้นะครับ ไม่ต้องขออนุมัติหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ หรือผู้มีอำนาจเหนือขึ้นไปหนึ่งชั้นใดอย่างใด นะครับ หน่วยงานสามารถกำหนดแบบรูปรายการงานก่อสร้างได้ตามความต้องการเลยนะครับ